เอาล่ะครับประการแรกเลยผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผองเพื่อน FC น้องแมงมุมนับแสนนับ ที่กำลังดูผมอยู่ในจินตนาการด้วยนะครับ spoil แล้วไงใจเหรอคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนต่อใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปแรกก็ย้อนกลับไปที่ลิงก์ได้เลยนะฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบรักษาสมดุลของจิตใจเอาไว้ ไม่เป็นไรน่าผมยังไหวอยู่ ผมยังคุมสติตัวเองได้อยู่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ รู้ตัวอีกทีผมก็สัมผัสกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในปาก ตอนแรกก็สงสัยอยู่หรอกว่าเผลอขบฟันแรงไปหรือเปล่า จนทำให้ในช่องปากนั้นเกิดรอยแผล แต่ก็พบว่าที่จริงแล้ว ผมกำลังกินร่างนักผจญภัยอยู่ รสชาติเป็นรสชาติที่ผมไม่อยากคิด เป็นรสชาติที่กระตุ้นความทรงจำส่วนลึกของผม ความทรงจำที่ผมไม่อยากจำ ผมรีบส่ายหัวดึงตัวเองกลับมา เมื่อเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ส่วนลึกภายในกำลังจมดิ่งลงสู่ห้วงโทสะที่เข้าครอบงำ ต้องหลุดจากการครอบงำให้ได้ ผมต้องเตรียมพร้อมรับมือกับมนุษย์ที่จะเข้าโจมตีอย่างไม่ประมาท ผมกัดกินร่างของนักผจญภัยพลางคิดแผนสังหารมนุษย์กลุ่มต่อไปที่กำลังจะบุกเข้ามา ขณะที่น้องแรดซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาพโอเกอร์กำลังจ่าย MP ในปริมาณที่มหาศาลเพื่อผลิตดาบเวทจำนวนมากไว้รับมือกับกลุ่มที่กำลังบุกเข้ามา ถึงจะไม่รู้ว่าอันตรายจะเข้ามาใกล้ตัวเมื่อไหร่ แต่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ตลอดเวลา ถึงจะถูกผลของ skill โทสะครอบงำแล้ว แต่เขาก็ยังมีสติพอ สติที่มากพอจะ craft อาวุธใหม่ๆสำหรับปิดจุดอ่อนของตนเอง พูดแล้วก็ยังไม่ทันขาดคำ สายลมที่โบกสะบัดพัดโหมเข้ามาชูเวทพายุถล่ม ความสามารถก็ตรงตามชื่อ เป็นเวทมนต์โจมตีวงกว้างที่ใช้มวลอากาศถล่มใส่พื้นดิน แม้จะเป็นเวทที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากเป็นเวทที่สร้างความเสียหายได้ไม่มาก และส่วนมากก็ใช้เพื่อชะลอการบุกหรือการเคลื่อนพลของกองทัพทหารในสงครามเท่านั้น หากแต่จุดเด่นของมันก็คือ เวทวายุนี้เป็นเวทที่ใช้ MP น้อย เมื่อเทียบกับระยะหวังผลที่มีรัศมีเป็นวงกว้าง ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีมนต์บทไหนจะเหมาะแก่การไล่สำหรับใช้ในการคุมผืนป่าที่โอเกอร์คลั่งตนนี้อาศัยอยู่อีกแล้ว นักเวทตนน้อยได้รับคำชมจากอาจารย์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี แม้ว่าความช้าในการไล่เวทและจุดผิดพลาดหลายแห่งเป็นหลักฐานว่าเจ้าหนูน้อยนักเวทนั้นยังอ่อนประสบการณ์อยู่ เพราะว่ามันก็ถูกหักล้างไว้ด้วยเวลาเตรียมตัวสำหรับการไล่เวทที่มากเพียงพอ มวลอากาศที่ถูกอัดแน่นกระทบกับพื้นดินจนผิวดินนั้นสั่นสะเทือนกิ่งก้านของต้นไม้ที่อยู่ในรัศมีหักล้างลงหิมะที่สุมอยู่เป็นกองกระจุยกระจายทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครั้งใหญ่เสียงที่ไม่ได้มาจากเวทพายุถล่มเสียงที่ชวนให้หนวกหูดังกึกก้องไปพร้อมกับต้นไม้ใหญ่ที่ปลิวกระเด็นออกมาทั้งรากแม้แต่หิมะเองก็ถูกเปลวไฟจากระเบิดกลืนกินจนไม่เหลือภาพตรงหน้าคล้ายกับถูกเวทอัศนีชั้นสูงถล่มแม่เจ้าเสียงตาแก่ที่บ่นพึมพำด้วยความตะลึงแต่ลึกๆก็ประทับใจเพราะว่าผลงานของลูกศิษย์ที่ใช้เวทพายุถล่มกระตุ้นดาบเวทของโอเกอร์จนทำให้กาบระเบิดทั้งหมดที่น้องยักษ์ฝังไว้ถูกกระตุ้นให้ทำงานของมันเองการบุกครั้งนี้ถูกนำทัพโดยตาเฒ่าโลแนนและนักเวทตัวน้อยที่ร่ายเวทพายุถล่มงัดดาบระเบิดของน้องยักษ์ที่ฝังเอาไว้ก็คือออเรนลูกศิษย์ของตาเฒ่าโลแนนงานนี้ โลแนนแห่งจักรวรรดิแลนแซนตัวตนผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งมวลมนุษยชาติไม่เพียงแต่รับหน้าที่บัญชาการทหารสำหรับภารกิจปราบออกเกอร์แต่เขากระโดดลงมาเป็นกองหน้าและเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกด้วยตนเองแต่ภาพแรงระเบิดราวกับงานเทศกาลดอกไม้ไฟตรงหน้าโลแนนนี่ถึงกับอึ้งไปเลยฮะเพราะไม่มีใครนึกว่ามันจะระเบิดได้รุนแรงขนาดนี้ต้องใช้ดาบเวทสักกี่เล่มกันจึงจะออกมาเป็นภาพที่โหดร้ายแบบนี้ให้ตายสิถ้าบุ่มบามเข้าไปโดยไม่วางแผนมีหวังได้ซ้ำรอยกิลนักผจญภัยตบไม่ครบ32แน่ทันทีที่มนต์พายุถล่มคลายลงศิษย์รักของโลแนนก็ทรุดตัวลงกับพื้นเลยนะครับก็เนื่องจากยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็อาการเหนื่อยล้าจากพลังเวทที่หมดลงในพริบตาที่การระเบิดจบลงเสียงของหัวหน้าอัศวินนิวดอสก็ดังขึ้นจังหวะนี้แหละทุกกองเข้าประจันบานเสียงดังแข็งแรงสั่งทหารทุกกองที่ประจำการอยู่รุดหน้าเข้าไปหาโอเกอร์ทัพทหารเคลื่อนไหวทันทีแต่เมื่อทหารได้ยินคำสั่งโอเกอร์ก็ต้องได้ยินด้วยตาเฒ่าโลแนนจากประสบการณ์แล้วก็คาดการณ์ได้เลยว่าอีกฝ่ายต้องเคลื่อนไหวเพื่อพยายามแก้เกมแน่นอนนิวดอสพวกเราก็ไปแนวหน้าด้วยลูกศิษย์หมายเลข2ถอยไปอยู่แนวหลังซะพอนัดแนะกันเสร็จนะครับนิวดอสและตาเฒ่าโลแนนก็ย้าย position ของตนเองไปอยู่แนวหน้านำทัพด้วยตนเองเลยนะฮะตาเฒ่าโลแนนก็มุ่งหน้าไปยังจุดที่คาดว่าโอเกอร์น่าจะอาศัยอยู่โดยอาศัยสัญชาตญาณล้วนๆแต่อุปสรรคก็คือการระเบิดเมื่อกี้นี้ทำให้หน้าดินพังทลายต้นไม้ล้มลงตัดขวางทางเดินขณะที่ทัพของจักรวรรดิแลนแซนกำลังก้าวข้ามสิ่งกีดขวางอย่างระมัดระวังนั่นเอง วัตถุบางอย่างก็ลอยลงมาจากฟ้า ปักลงที่พื้นตรงหน้าของตาเฒ่าโรแนน ดาบเวทงั้นเหรอ ถูกต้องตามที่นิวดอสหัวหน้าอัศวินตะโกน สิ่งนั้นคือดาบเวทเล่มหนึ่งประเดี๋ยวคงระเบิดแน่ เดินเลี่ยงดาบเวทพวกนี้ซะดีกว่า พอนิวดอสออกคำสั่ง ทหารที่ได้ยินคำสั่งนะครับ ก็สั่งกันเป็นทอดๆ ให้เดินอ้อมดาบเวทเล่มนั้น และลุดหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่สังหรณ์ใจไม่ดีอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือตาเฒ่าโรแนน จากประสบการณ์ที่เคยเผชิญหน้ากับน้องแมงมุม โรแนนก็เลยประเมินดาบเวทเล่มนั้นฮะ อันตราย ถอยเร็ว ยังไม่ทันสิ้นสุดเสียงตะโกนของตาเฒ่าโรแนนเลย ดาบเวทอีกเล่มหนึ่งก็พุ่งมาปักที่พื้นพริบตาต่อมาหลังจากทหารตอบสนองคำสั่งของตาเฒ่าโรแนน แสงสว่างก็ส่องเจิดจ้า ช้าไปงั้นหรือพอเงยหน้าไปเหล่าทหารแนวหน้าก็ล้มลงระเนระนาด ดาบเวทที่น้องยักษ์ขว้างมานั้นไม่ใช่ดาบระเบิด ผลของดาบเวทเล่มนั้นคือ ดาบอัศนีบาท พลังโจมตีของสายฟ้ารุนแรงวิ่งผ่านระหว่างดาบสองเล่ม ในพริบตานั้นเหล่าทหารแนวหน้าทั้งหมดก็ถูกจัดการด้วยสายฟ้าดังกล่าว โดยผลจากดาบเวทสายฟ้ามันทำให้กลิ่นไหม้ของเนื้อหนังคละคลุ้งไปทั่วบริเวณดังกล่าว ในสภาพนี้แสดงว่าทหารถูกโจมตีโดยตรงน่าจะตายในทันที อานุภาพร้ายแรงอย่างน่าพรั่นพรึง ยิ่งไปกว่านั้นความน่ากลัวของดาบเวทยังไม่จบลงเท่านี้ เบื้องหน้าของตาแก่โรแนนนะครับ มีกำแพงสายฟ้าหลายจุดกำเนิดเพิ่มขึ้นมากมายจนเป็นรั้วล้อมรอบโอเกอร์ที่อยู่ตรงกลางนะครับเนื่องจากว่าน้องแรดเนี่ยทยอยโยนดาบเวทสายฟ้าปักเพิ่มขึ้นมาโดยไม่ให้ทหารฝั่งจักรวรรดิได้ตั้งตัวเลยแต่ว่าในบรรดาดาบเวทมากมายที่โปรยปลายลงมาดุจสายฝน ก็มีดาบเล่มหนึ่งฮะพุ่งเข้าใส่ตาเฒ่าโรแนนอย่างชัดเจน ระวังตาเฒ่าก็ปล่อยเวทไปทางดาบนั้นที่กำลังลอยมา เป็นลูกไฟที่สร้างจากเวทไฟที่ถนัดที่สุดของตาเฒ่าโรแนนปะทะเข้ากับดาบเวทกลางอากาศจนเกิดระเบิดรุนแรง เป็นแรงระเบิดที่ทำให้ทหารหลายคนล้มลงกับพื้น โชคดีที่เป็นการล้มเพราะเสียสมดุลเท่านั้น จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก แต่หากลองโดนดาบเวทระเบิดของน้องแรดเข้าไปตรงๆ รับรองว่าไม่มีใครครบ 3-2 แน่นอน ในมุมของตาเฒ่าโรแนน หากจะให้รับมือกับดาบเวทอย่างเดียว ดูท่าจะแย่เอา พอคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างตาเฒ่าโรแนนก็ใช้เนตรหมื่นลี้ส่องเข้าไป ก็พบกับโอเกอร์ตัวหนึ่งยืนปักหลักอยู่ โอเกอร์ตนนั้นคว้าดาบเวทขึ้นมาด้วยมือเปล่า มันทำท่าจะโยนใส่กลุ่มของตาเฒ่าโรแนนอีกแล้ว ตัวใหญ่ไม่เบาเลยเนาะดาบที่อยู่ในมือนั้นมีความยาวปกติ แต่ร่างที่ใหญ่โตของโอเกอร์ก็ทำให้ดาบนั้นดูสั้นไปเลย ขนาดร่างกายของโอเกอร์จะขยายตามการวิวัฒนาการ หากคำนวณจากทฤษฎีแล้ว โอเกอร์ตนนี้น่าจะวิวัฒนาการมาหลายชั้นแล้ว จนกระทั่งมันกลายเป็นราชา มันคือโอเกอร์คิง จุดสูงสุดของเผ่าโอเกอร์ โอเกอร์เงื้องดาบขึ้นแล้วเขวี้ยงมาทางนี้ตาแก่โรแนนก็ใช้เวทรับการโจมตีอีกครั้งหนึ่ง การระเบิดทำให้พวกทหารส่งเสียงร้องตกใจ อย่าตระหนกไป โชคดีที่หัวหน้าอัศวินนิวดอสคอยเตือนสติไว้อยู่ เพราะหากดูจากยุทธศาสตร์แล้ว การรักษาลูกขบวนเอาไว้แบบนี้ถือว่าได้เปรียบ ปล่อยให้อีกฝ่ายทำตามอำเภอใจแบบนี้ ถ้าไม่เอาคืนให้ตะลึงกันไปข้างเลยก็เสียชื่อแย่สิตาแก่โลแนนที่ทำหน้ายิ้มเหมือนตัวโกงอยู่ ก็ทำเอานิวดอสหัวหน้าอัศวินถึงกับงงงวย นิวดอสนี่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามเลยฮะ โลแนนก็พูดต่อไปว่าเพราะงั้นแหละ ไปเลยนิวดอสตาเฒ่าก็วางมือไปบนตัวหัวหน้าอัศวิน ทันทีที่ทำเช่นนั้นร่างของนิวดอสก็หายไป ปรากฏตัวอีกทีก็อยู่ตรงหน้าโอเกอร์เสียแล้ว นานนี้ อะไรกัน ทั้งโอเกอร์และนิวดอสต่างก็ตกใจส่งเสียงประหลาดออกมาพร้อมกัน การเคลื่อนย้ายด้วยเวทห้วงมิติตาแก่โลแนนใช้มันโดยเมินกำแพงสายฟ้าเพื่อส่งนิวดอสไปหาโอเกอร์ จะบอกให้นิวดอสรู้ล่วงหน้า ก็กลัวว่าอีกฝ่ายที่เป็นสัตว์อสูรจะมีทักษะเสริมการได้ยิน พอคิดเช่นนั้น วิธีที่ทำให้โอเกอร์ตกใจที่สุดก็คือวิธีนี้แหละ ยังไงอัศวินงั่งนิวดอสก็เติบโตด้วยสัญชาตญาณแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ร่างกายของนิวดอสจะเคลื่อนไหวได้อย่างเหมาะสมก่อนที่สมองจะไล่ตามความคิดทัน และก็เป็นจริงอย่างที่ตาแก่โลแนนได้คำนวณไว้ นิวดอสตกใจเพียงครู่เดียวก็เข้าจู่โจมโอเกอร์ในทันที ดาบของนิวดอสรุดเข้าไปชิดโอเกอร์ โอเกอร์ที่ยังยื่นมือไปหาดาบเวทสำหรับโยน ก็เปลี่ยนไปคว้าดาบเวทที่เสียบอยู่ที่เอวและออกมารับการโจมตีได้อย่างฉับพลัน มันตัดสินใจได้ในชั่วพริบตา แถมยังรับมือได้อย่างสุขุม อย่างที่คิดเลย ประมาทไม่ได้จริงๆโอเกอร์ตนนี้ผิดแปลกไปจากลักษณะนิสัยของโอเกอร์โดยสิ้นเชิง ที่ดูจะเงอะงะและไม่ค่อยจะมีสมองสักเท่าไหร่ ดาบของนิวดอสและดาบของโอเกอร์เข้าปะทะกันจนเกิดประกายแสง จากนั้นก็ถอยกรูดไปตั้งหลักกันทั้งคู่ และการต่อสู้ประชันดาบใส่กันระหว่างโอเกอร์กับนิวดอสก็เริ่มต้นขึ้น โอเกอร์ยกดาบคู่หนึ่งป้องกันการโจมตีของนิวดอส ดาบของโอเกอร์ที่ใช้เป็นดาบโค้งและมีด้ามคมด้านเดียว ทั้งโลแนนและอัศวินนิวดอสไม่เคยเห็นดาบลักษณะนี้มาก่อนเลย ก็เนื่องจากน้องแรดนะครับ เป็นผู้กลับชาติมาเกิด และดาบที่น้องสร้างขึ้นเนี่ยก็เป็นรูปทรงดาบซามูไรญี่ปุ่น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่คนในโลกแฟนตาซีแห่งนี้จะไม่เคยเห็นดาบรูปทรงนี้มาก่อน แม้ธรรมชาติของดาบคาตานะญี่ปุ่นจะยาวก็จริง แต่เมื่อถืออยู่ในมือของโอเกอร์ที่มีขนาดตัวมหึมาแล้ว มันดูเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับดาบของนิวดอสที่กำลังใช้ฟาดฟันต่อสู้อย่างดุดัน ถึงจะดูว่าขนาดมันไม่ค่อยเหมาะสมกับร่างกายอันใหญ่โตก็จริง แต่โอเกอร์ก็ไม่เปิดช่องโหว่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดตายที่อาจส่งอันตรายต่อชีวิต สงสัยคงเป็นเพราะอยู่ๆก็วิวัฒนาการอย่างรวดเร็วละมั้งเลยทำให้ขนาดตัวของมันไม่เข้ากับอาวุธเสียเลย ตรงข้ามกับนิวดอสที่ฝึกทักษะดาบมาอย่างเชี่ยวชาญ จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักดาบศักดิ์สิทธิ์ เขาตอบโต้ดาบคู่ของโอเกอร์ได้อย่างสบายสบาย แม้ว่าโอเกอร์จะได้เปรียบในจุดที่รับมือได้ยาก แต่ด้วยทักษะของนักดาบที่เหนือชั้นกว่าของนิวดอสก็ทำให้โอเกอร์ไม่สามารถเหวี่ยงดาบลุกใส่ได้ดั่งใจ งี้นี่เอง รับมือกับการโจมตีของนิวดอสได้ด้วยมือเดียว แสดงว่าโอเกอร์เหนือกว่าในด้านกำลังแขน ทว่าความชำนาญและทักษะของนิวดอสเหนือกว่าเยอะ การเคลื่อนไหวของโอเกอร์ดูงกงกงักงักพิกล ราวกับไม่ได้ฝึกฝนมาอย่างถูกต้อง เหมือนนักดาบมือสมัครเล่นที่เข้าสู้ห้ำหั่นกันด้วยสัญชาตญาณล้วนๆ ไม่ใช่แค่ราวกับ แต่เป็นแบบนั้นเลย โอเกอร์ไม่มีทางได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้องอยู่แล้ว ยังไงซะ มันก็ถูกทดแทนไปด้วยกำลังมหาศาล มันยังต่อสู้กับนิวดอสได้อย่างสูสี เสมอกับนิวดอสเลยงั้นเหรอ นิวดอสที่เป็นนักดาบศักดิ์สิทธิ์ แม้จะชราลงแต่ความสามารถก็ไม่ได้เสื่อมคลาย ในตอนนี้ซึ่งจักรพรรดิดาบตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในนักดาบได้หายตัวไป นิวดอสนี่แหละถือว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย โอเกอร์ตนนี้สู้กับนิวดอสได้อย่างสูสีแล้ว คงปล่อยเอาไว้ไม่ได้ ต้องหาทางกำจัดให้สิ้นซาก ปล่อยให้พัฒนาฝีมือไปมากกว่านี้ คงกลายเป็นปัญหาบานปลายที่แก้ไม่รู้จบ นอกจากนี้จากข้อมูลที่ได้มาจากกิลด์นักผจญภัย เจ้านี่ยังมี skill ที่ไม่รู้จัก skill ฟื้นฟูฉับพลัน และ skill ที่เพิ่ม status มหาศาล แม้ตอนนี้มันจะยังสู้กับนิวดอสได้อย่างสูสีแต่ก็ประมาทไม่ได้ ทันทีที่คิดแบบนั้นนะครับตาเฒ่าโรแนนก็เปิดใช้เวทพิภพขั้นสูง หอกดินก็พุ่งขึ้นมาจากผิวดิน งัดเอาดาบสายฟ้าที่ตั้งอยู่เป็นกำแพงได้ล้มลง ตอนนี้แหละ บุกเข้าไปเลยตาแก่โรแนนเปล่งเสียงตะโกนขณะที่เขาเองก็จัดการดาบเวทสายฟ้าของน้องแรดด้วยวิธีแบบเดียวกัน และไม่ใช่แค่งัดดาบเวทซึ่งเป็นกำแพงรั้วสายฟ้าของน้องยักษ์นะครับ เวทปฐพีของโรแนนยังถูกใช้สร้างเป็นทางให้ทหารผ่านเข้าไปหาโอเกอร์ได้อย่างง่ายดาย เพราะในความคิดของโรแนน ต่อให้โอเกอร์ตัวนั้นจะแข็งแกร่งมากสักเพียงไหน แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ถ้าโอเกอร์มันแข็งแกร่งเกินสามัญสำนึกอย่างท่านผู้นั้นก็ว่าไปอย่าง ถือว่าเป็นหนังคนละม้วน แต่นี่แค่ระดับสู้กับนิวดอสสูสี หากมีกำลังทหารเสริมเข้าไปอีก ก็คงจะรู้ผลตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ซึ่งก็แน่นอนนะครับ พอโรแนนประเมินได้อย่างนี้ เขาก็เข้าไปแจมไฟด้วยอาการคึกคัก โรแนนก็สังเกตเห็นนะครับว่าดาบในมือของน้องยักษ์เนี่ยคือไฟและสายฟ้า ดังนั้นเวทไฟกับเวทสายฟ้าไม่น่าจะใช้ได้ผลมากสักเท่าไหร่ เฒ่าโรแนนก็ไม่รอช้าที่จะบริกรรมคาถา เวทที่เลือกมาก็เป็นเวทขั้นต่ำสุดของธาตุแสง แต่ว่าที่แตกต่างจากเวทแสงปกติก็คือ โรแนนได้จ่ายพลังเวทในปริมาณมหาศาลเข้าไปกับเวทเลเวล1นะครับ และนั่นคือเคล็ดลับการบีบอัดพลังเวทตามแบบฉบับเหล่าแมงมุมที่โรแนนได้ฝากตัวเป็นศิษย์ในถ้ำเขาวงกตยักษ์เอลโลกว่าลุงแกจะสำเร็จวิชานี้ก็กินเวลาไปถึง2ปี แต่ด้วยการลอกเลียนแบบดูพักลักจำเจตจำนงคู่ขนานที่ไปเกิดใหม่ฟักจากไข่นะครับ ก็ทำให้ฝีมือด้านเวทมนต์ของโรแนนเนี่ยก้าวกระโดดไปมาก แม้จะยังห่างไกลแมงมุมทั้ง9ตัว แต่ก็เข้าใกล้ปรมัตถ์มนตราไปขั้นหนึ่งแล้ว ความเร็วในการร่ายเวทนั้นถือว่าเร็วขึ้นมาก แต่ก็ยังห่างไกลกับน้องแมงมุมที่เป็นต้นฉบับอยู่ดี ข้อดีของเวทแสงที่โลแนนเลือกใช้ก็คือเวทมนต์จะวิ่งไปหาเป้าหมายแทบจะเป็นขณะณเวลาเดียวกันกับที่ร่ายเวทเสร็จทำให้เล็งเป้าได้ง่าย ไม่เสี่ยงที่จะยิงเวทไปแล้วก็โดนนิวดอสนะครับที่กำลังเข้า fight อยู่ในแนวหน้าด้วย เวทแสงเจาะทะลุขาของโอเกอร์ตามที่คาดเอาไว้ พลังโจมตีด้วยเวทมนต์การเคลื่อนไหวของโอเกอร์ก็ช้าลง นิวดอสไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือเขาเงื้องดาบฟันอย่างไม่ปราณี โอเกอร์ฟาดดาบที่อยู่ในมือขวาและปล่อยเปลวเพลิงออกมาอย่างบ้าคลั่งแต่ว่าเปลวเพลิงที่ถาโถมอย่างดุเดือดนั้นไม่อาจเข้าถึงตัวนิวดอสได้เลย ดาบที่นิวดอสใช้อยู่มีพลังของเวทลมสิงสถิตอยู่ด้วย กระแสลมอันรุนแรงปกป้องการลุกไล่ของเปลวไฟพัดให้สะเก็ดไฟลอยล่วงกระเด็นหล่นไป นิวดอสวิ่งฝ่าเปลวเพลิงไปก่อนจะเงื้องดาบฟันใส่โอเกอร์ โอเกอร์เองก็ใช้ดาบที่อยู่ในมือซ้ายรับการโจมตีเอาไว้ได้อย่างฉับพลัน สายฟ้าแล่นปาดขึ้นมาจากดาบที่อยู่ในมือซ้ายนั้น ก็ทำให้ร่างของนิวดอสกระเด็นไปอย่างไกล แต่แค่นี้ไม่ทำให้นิวดอสตายหรอก แต่ด้วยการโจมตีก่อนหน้านั้นของตาเฒ่าโลแนน ก็ทำให้น้องยักษ์นะครับเผยช่องโหว่ระหว่างประดาบกันอยู่กับนิวดอสไง ช่องโหว่ที่ว่าก็มากพอให้ตาเฒ่าโลแนนร่ายเวทแสงโดยบีบอัดอานุภาพมากกว่าเดิม เวทนั้นเจาะทะลุศีรษะของโอเกอร์ หากโดนเล่นงานที่ส่วนหัว ต่อให้เป็นโอเกอร์ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูก็คงไม่รอด ร่างของโอเกอร์โงนเงนก่อนจะทิ้งตัวลงไปที่ข้างหลัง มันขว้างดาบที่อยู่ในมือทั้งที่กำลังจะล้มลง นั่นคือการดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ดาบสายฟ้าพุ่งโจมตีใส่ทหารที่กำลังเคลื่อนพลเข้าไป และจบชีวิตเขาอย่างน่าเสียดาย ดวงไม่ดีเลยนอแต่เท่านี้ก็จบแล้ว โลแนนไว้อาลัยให้ทหาร ขณะเดียวกันก็บ่นพึมพำว่าภารกิจอันเหน็ดเหนื่อยในการสังหารโอเกอร์นั้นก็จบลงเสียที โดยสาเหตุที่โลแนนนั้นรับภารกิจสังหารโอเกอร์นะครับก็เนื่องจากว่านักอัญเชิญบุริมุตที่เคยเข้าเขาวงกตกับเขาด้วย แล้วก็เจอกับน้องแมงมุม โดยเหตุการณ์สำรวจถ้ำที่โลแนนนะครับ ได้พาทหารชั้นแนวหน้าไปตาย ตายแบบตายทิ้งตายขว้างอ่ะ ก็ทำให้ทางจักรวรรดิเลนเซนเนี่ยเสียบุคลากรสำคัญไปมาก เพราะว่าจะสำเร็จโทษโลแนนก็ไม่ได้นะฮะ ก็เนื่องจากว่าโลแนนเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ ซึ่งในช่วงของเล่ม8เนี่ยเราจะเห็นโลแนนนะครับจัดตี้ก่อนที่จะบุกโอเกอร์ คนในตี้ของโลแนนเองก็บ่นฮะ ก็เนื่องจากระบบบริหารจัดการภายในประเทศมันเน่าเฟะ และพวกขุนนางเองก็โกงกินกันจนเรียกได้ว่าแลนแซนตอนนี้นี่ถึงวิกฤตแล้วฮะ แต่ด้วยความที่โลแนนเป็นมัสคอตไง แล้วก็เป็นจุดขายด้วยว่าจอมเวทที่เก่งที่สุดในหมู่มวลมนุษยชาติ มันก็ทำให้จักรวรรดิแลนแซนเนี่ยยังมีจุดขายได้บ้างฮะ แล้วก็เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศได้อยู่ ทางจักรวรรดิก็เลยเลือกสำเร็จโทษโลแนนด้วยการให้บิวมุตเนี่ยแหละรับกรรมแทนฮะ ก็เป็นที่รู้กันว่าใครก็ตามที่โดนจักรวรรดิแลนแซนเฉดหัวส่งไปอยู่ทางเทือกเขาปีศาจนะครับ เป็นอันไม่ตายดีสักคน เพราะซ้ำกรรมซัดบุริมุตเองก็เพิ่งจะมีลูกฮะ และลูกก็ถูกลักพาตัวไปอีก นั่นเลยเป็นที่มาฮะว่าโลแนนรับภารกิจฆ่าออเกอร์นี้ก็เพราะว่าอยากจะชดเชยส่วนที่ตัวเองทำผิด บุริมุตนักอัญเชิญจะได้ตายอย่างสบายใจ เพราะว่าภารกิจที่ควรจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพริบตานั่นเองร่างของโอเกอร์ก็เปล่งแสงสว่างออกมาแล้วมันก็ลุกยืนขึ้นอีกครั้งบริเวณหัวถูกเวทแสงเจาะทะลุไปแล้วไร้ซึ่งบาดแผลนี่มันอะไรกันได้ยินมาว่ามี skill ฟื้นฟูโดยสมบูรณ์ก็จริงแต่นี่เล่นฟื้นฟูได้ขนาดบาดแผลที่ลึกถึงตายได้เลยหรือแย่แล้วท่าไม่ดีแล้วแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการสู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่มีวันตายเลยนะสิสีหน้าของตาแก่โลแนนก็ออกอาการซีดเผือดพร้อมกับเหงื่อที่ไหลหยดลงบนพื้นดิน